ท่านอยากให้เข้าใจเรื่องพุทธมนต์นะ ถ้าเข้าใจเรื่องพุทธมนต์เรามันจะเข้าใจเรื่องชีวิตเราเนี่ย
อืม
เอาไงกับชีวิตเนี่ย บางคนยังไม่รู้แล้วเกิดมาจะไปไหนดีเนี่ย <laughs> เอาไงกับชีวิตยังไม่รู้เลย
ครับ อย่างนี้พื้นฐานของคนที่จะมีอารมณ์พรหมก็คือมีพรหมวิหารก่อนหรือเจริญพรหมวิหารก่อน
สวดมนต์นะตุ สวดมนต์บ่อยๆ
สวดมนต์
เวลาสวดต้องแผ่นะฮะ
ครับ
ไม่ใช่เอาแผ่ตอนที่เลิกสวดแล้วแผ่นะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
ตอนที่เราสวดนี่พลังงานมาที่เรานะ
แผ่ตอนที่เรามีพลังงาน
ถูก
ครับ
แล้วมันก็พิสูจน์เป็นขั้นๆเป็นระยะระยะ
อืม
ท่านให้สวดมนต์เรา ให้พิสูจน์ว่าสวดแล้วมันดีไหมอะไรฮะ
ครับ
ไม่ใช่สวดแล้วไม่ได้ <laughs> สักแต่ว่าสวดไปงั้นน่ะ สวดมีประโยชน์ไหมเนี่ยปัญหาอยู่ตรงเนี้ย เอามันเป็นประโยชน์ได้ไหม
ที่ว่าสวดแล้วมันดีไหมสวดแล้วเป็นประโยชน์ไหม
ใช่
ประโยชน์ที่เราเห็นได้ชัดๆคืออะไรครับ
ชัดๆเลยนะตุ
ครับ
ห่างจากความรู้สึกไม่ดีทั้งหมดเลย